นอกจากเจอร์เก้นคล็อปป์ลาออกจากลิเวอร์พูลแล้วใช้เวลาหมด
ฮะ
9 ปีนะครับ มีโอกาสไหมครับที่ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นเหมือนเดวิดมอยหรือจะเป็นแบบบ๊อบบิลแชงลี่ไปเป็นบ๊อบเพสลีย์ครับ
ครับ มาบอลแพทรี ผมคิดว่ามีโอกาสไหมมันอยู่ที่ผลงานช่วง pre-season แล้วก็ว่าด้วยว่าผู้จัดการทีมเนี่ยมีแนวทางเหมือนเดิมไหมผมคิดว่าถ้าปีแรกอ่ะคงไม่พังหรอกเพราะว่าแนวทางของอาร์เนสล็อตกับของเจนคอปเนี่ยมันคล้ายคลึงกันวิธีการเล่นแต่เราต้องไปดูใน
อื ม
detail หรือรายละเอียดเล็กน้อยหรือว่าจะเป็นบารมีของโค้ชมันเรื่องสำคัญนะว่า
อืม
อย่างอาร์เนสล็อตจะคุมนักเตะซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลไหวไหมผมว่าต้องรอดูนัดแรกแต่ผมคิดว่าไม่พังครับ
แล้วมีโอกาสไหมเพราะว่ามี เรียกว่าไงดีมินเอริกเทนฮากครับที่มาจากลีกฮอลแลนด์และอาร์เนสล็อตก็มาจากลีกฮอลแลนด์เช่นเดียวกัน
นะฮะมันแตกต่างตรงที่ว่าอาร์เนสล็อตมาเพื่อสานต่อแต่เอริกเทนฮากเนี่ย มันมาเพื่อสร้างทีมความแตกต่างมันความยากความง่ายมันแตกต่างกันของเอริกเทนฮากเนี่ย
อื ม
มันจะยากกว่าตรงที่เจนคอปเนี่ยเขาเคยผ่านจุดยากมาแล้วเขาผ่านมาทำให้มีลิเวอร์พูลมีวันนี้แต่ของแมนยูมันยังไม่ถึงจุดนั้นอ่ะ
อื
มันต้องแก้ไขต้องปรับมันตอบว่าแตกต่างกันครับแตกต่าง
ม ครับผม เนื่องจากนะครับลิเวอร์พูลนะครับเรียกว่าไงดีเจอร์เก้นคล็อปทำงานกับลิเวอร์พูลมาแล้วทั้งหมด9 ปีนะครับแล้วทำการลาออก
อ่าใช่ อ่า
และทีนี้ครับโค้ชคนใหม่ที่มาแทนนะครับที่ชื่อว่าอาร์เน่สล็อตนะครับ
อ่า
ผลงานที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นเหมือนเซอร์อเล็กเปลี่ยนเป็นเดวิดมอยหรือว่าบิลแชงลี่เปลี่ยนเป็นบ๊อบเพสลีย์ครับผม
โห แล้วลึกด้วยนะแล้วรู้ใช่ไหมเนี่ยว่าพี่เด็กผีเนี่ยอันนี้ถามเพราะรู้เลยว่าเด็กผีใช่ไหม
ใช่ครับทราบ ทราบครับ
โหพูดยากอ่ะ เพราะว่า มันยากเหมือนกันนะแต่จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าความรู้สึกอ่ะของแฟนบอลอ่ะน่าจะพอเข้าใจคือเด็กผีอ่ะเราจะแอบเข้าใจ
อืม อืม
แฟนหงส์เลยว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะคล้ายกับเหตุการณ์ตอนที่เปลี่ยนจากเซอร์อเล็กมาเป็นเดวิดมอยคือของเก่ามันดีมากซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นธรรมชาติของโลกฟุตบอลด้วย
อืม
โอกาสที่มารับช่วงต่อแล้วดีก็มีแต่โอกาสที่รับช่วงต่อแล้วไม่ดีอ่ะมันเหมือนจะมีเยอะกว่าด้วยปัจจัยที่มันมากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานอย่างเดียวมันคือเรื่องของความคาดหวังด้วยเพราะเราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะแฟนหงส์อยู่กับ
อื ม อืม ครับ
ความสำเร็จความอบอุ่นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นความสุขตรงนี้มาหลายปีมาก
อืม
แล้วพอมันเป็นอาร์เนสล็อตเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลยก็ได้เพียงแต่ว่า ถ้าเขาทำดีมากๆยังแค่เสมอตัวแต่ถ้าทำ drop ลงมานิดเดียวเนี่ยก็อาจจะโดนแล้วนั่นเป็นจุดที่อาจจะทำให้เขาผิดพลาดได้เหมือนกัน
อ่า อืมแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมครับเนื่องจากอาร์เน่สล็อตนะเป็นโค้ชที่มาจากลีกเดียวกับคนที่ชื่อว่าเอริกเทนฮากที่อยู่แมนยูอะครับพี่ก็ผลงานมันจะเป็นประมาณไหน
อันนี้ก็ถึงได้บอกว่าจริงๆตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็โอเคนะซึ่ง
อืม
ตัวเลือกก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นใครอะอโมริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจจะดู work กว่าเพราะว่า
อืม
ขนาดเราไปเอาตัวท็อปของลีกดัตมาเลยนะเป็นไงอะ
ก็แต่เอา
ถึงจะมี2แชมป์ก็เถอะแต่ว่ามันลูกเกมเนาะมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม โอเค
นะก็ขอให้แฟนหงส์โชคดีแล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับผม
ย้ำอีกทีขนาดเราไปเอาตัวท็อปมายังฮามา2ปี
<laughs> โอเค
อันนี้อาจจะไม่รู้ว่าดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็รอติดตามฤดูกาลนี้ฮะ
โอเคครับ โอเคครับเนื่องจากว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ทำงานกับลิเวอร์พูลมาทั้งหมด 9 ปี
ครับผม
แล้วทำการลาออก
อืม
และทีเนี้ยครับผลงานของลิเวอร์พูลในอนาคตครับเนื่องจากเป็นโค้ชเป็นอาร์เน่สล็อตนะครับผลงานจะเป็นเหมือน เซอร์อเล็กเปลี่ยนเป็นเดวิดมอยหรือบิลแชงลี่เปลี่ยนเป็นบ๊อบเพสลีย์ครับผม
ก็ ไม่ว่าโค้ชเก่งแค่ไหนเนี่ย เริ่มซีซั่นแรกเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาแมนซิตี้ปีแรกก็ไม่ได้แชมป์นะครับ หลายๆคนมาปีแรกเจอร์เก้นคล็อปปีแรกก็ไม่จบ top four ด้วยซ้ำนะครับ ปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาร์เนสล็อตเนี่ยปีแรกเนี่ย อาจจะเหนื่อยหน่อย เป้าหมายของเขาคือการพาลิเวอร์พูลเนี่ยจบ top four ให้ได้ก่อน เรื่องแชมป์เนี่ยผมว่ายังเป็นอีก
อืม
step หนึ่งที่ยังไกลตัวอยู่ หา 11 ตัวจริงให้ดีที่สุดก่อนขั้นแรกเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ทำความรู้จักทีมทำความรู้จักแฟนบอลทำความรู้จัก culture ของลิเวอร์พูลนี่แหละ step ที่อาร์เนสล็อตต้องการทำแต่ว่าเรื่องแชมป์เนี่ยผมว่าปีแรกยังเร็วเกินไป
อืม โอเคครับผม